ฮัลโหล สวัสดีจ้า กลับมาแล้วนะจ๊ะ สัปดาห์ที่ 7 หลังจากที่เราทำไปครั้งแรกแล้วกับ Microneedling นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 นะคะ 7 สัปดาห์ผ่านมา ตามจริงก็คือ 4-6 สัปดาห์ก็ทำได้แล้ว เพียงแต่ว่า เรายุ่งไปนิดนึง ก็ทำเหมือนเดิมแหละ ขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ ไปเริ่มกันเลยจ้า Numbing cream เดี๋ยวเราจะเริ่มที่หน้าผากก่อนเลย ลืมบอกทุกคนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่า ตัว Microneedling เนี่ยเขาแถมหัวเข็มมา แบบนี้ หลายขนาดนะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่าเป็น 36 เข็มนะ 24 เข็ม 12 เข็ม 6 เข็ม 48 หรือว่าเป็นหัวนาโนนะคะ เขามีหลายหัวให้เลือก วันนี้เราจะใช้หัว 36 นะคะ โอเค หลังจากนี้เราก็จะทำความสะอาดหน้าด้วยน้ำนะจ๊ะ หรือไปล้างหน้าที่อ่างล้างหน้าได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ ล้างหน้าด้วยแอลกอฮอล์เลยนะจ๊ะ สาดแอลกอฮอล์ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าตัว ยาชาก็หมดฤทธิ์เร็วเหมือนกัน ตัวนี้เลยจ้ะ ตัวไฮยานะจ๊ะ ตัวเดิม เริ่มที่หน้าผากก่อน แพ็กเกจมาอย่างดี เห็นไหมเขาก็จะมีหัวปิดหัวเข็มให้ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ อุ๊บ หัวหล่น แล้วก็หมุนนะคะ มันก็จะล็อก แล้วก็ปรับ เราจะเริ่มที่หน้าผาก ก็จะเริ่มที่ 0.75 ความเร็วไปที่เบอร์ 5 นะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลย ทำเหมือนเดิม ลากลง แล้วก็แนวนอน แล้วก็เฉียง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้ครบ ทั่วหน้าผาก ต่อไปจะทำใต้ตาจ้ะ เจ็บ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แดงตรงนี้เห็นไหม ไม่เลวร้าย เราก็จะทำความสะอาดตรง แผล ที่ มีเลือดซิบซิบออกมา ด้วย ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ทนแสบกันนิดนึง อ้าว ไม่เลวร้ายอย่างที่คิดก็ต่อด้วย ตัวแอมพูที่เราซื้อมา ของเราเป็น แอมพู เซรั่ม Radiance Facial Serum นะคะ ตัวนี้ มันก็จะมี Hyaluronic Acid แล้วก็ วิตามินซีนะคะ หักยากนิดนึง เป็นตัวบำรุงนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วเนาะ ก็จะแสบนิดนึงเพราะเป็นวิตามินซี ก็ระหว่างนี้ 48 ชั่วโมงนะคะ อย่าเอามือไปจับหน้า อย่าเพิ่งไปล้างหน้าหรือทำอะไรนะคะ อย่าเพิ่งล้างหน้าด้วยสบู่ อย่าเพิ่งแต่งหน้า ถ้าจำเป็นต้องออกข้างนอกก็ ให้หลีกเลี่ยงแสงแดดใส่ผ้าคลุมหน้าไว้นะคะ แล้วก็หลังจาก 48 ชั่วโมงถึงจะ ล้างหน้าใช้ตัวบำรุงอื่น โดยเฉพาะ หลังจากที่เราทำไปแล้วหน้ามันจะแห้งลอกเป็นขุยขึ้นมา ก็ใช้แค่ตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะ หรือตัวไฮยาช่วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ทำ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง แล้วก็ สัปดาห์ที่ 7 นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย